วันนี้ป้าน้องทำลาบปลานิลนะคะ ป้าน้องก็เอาปลานิลเนี่ยมาล้างน้ำเกลือล้างน้ำส้ม นะคะ ล้างน้ำเปล่าสองน้ำ แล้วก็ ล้างน้ำเกลือสองน้ำ ล้างน้ำส้มสองล้าง แล้วก็ล้างน้ำเปล่า ค่ะ แล้วป้าน้องก็ แล่ แล่แล้วหั่นเป็นชิ้นหนาพอสมควรประมาณครึ่งเซนนะคะ เพราะว่าละเอียดนักมันจะเละค่ะ แล้วก็ต้มน้ำให้เดือด ป้าน้องก็จะใส่เกลือไปหยิบมือนึง ใส่น้ำส้มแอปเปิลไปหนึ่งช้อนชาค่ะ เพื่อจะไม่ให้เขาเกิดกลิ่นคาวนะคะ พอน้ำเดือดก็เอาปลาใส่แล้วไม่ไม่ต้องคนนะคะ เดี๋ยวเละ ทิ้งไว้ประมาณสองนาทีหรือสามนาที แล้วก็กลับค่ะ ไม่คนนะคะ มันเละนะคะ แล้วป้าน้องก็จะเอามายำ อันนี้ก็เสร็จแล้วนะคะ ลาบปลานิลนะคะ ก็กินกับ ใบมะกอก ใบหูเสือ ผักชีลาว ใบสะระแหน่ ก็แล้วแต่นะคะ จะมีแตงกวา มีอะไรก็ได้นะคะ ก็แล้วแต่จะกินนะคะ มากิน ลาบปลานิลกับป้าน้องนะคะ
ป้าน้องซื้อปลานิลมา ซื้อตัวเขาแถมตัวค่ะ ก็เลยต้องเอามาสองตัวป้าน้องก็เลยอยากกินลาบนะคะ เอามาล้างเกลือสองน้ำ ล้างน้ำเปล่าก่อนค่ะ ล้างน้ำเปล่าสองน้ำ ล้างไอเอาเกลือลงคลุกหมักไว้สักสองสามนาที แล้วก็ล้างเกลือออก แล้วน้ำใส่ล้างค่ะ สองเอ่อสองครั้งก็น้ำส้มเหมือนกันค่ะคลุกไว้แล้วก็หมักไว้ แล้วก็ละล้างน้ำเปล่าทิ้งค่ะ แล้วก็เอามาหมักซีอิ๊วขาว น้ำมันหอย น้ำปลาค่ะ หมักทิ้งไว้ปลานะคะ ก็ให้เขาเลาะเนื้อออก แล้วก็ เอาไปหั่นค่ะ ตัดแนบมีดให้มัน ติดกระดูกนะคะ มันถึงจะเนื้อไม่ติด อย่าให้บางเกินไปนะคะ เดี๋ยว เดี๋ยวเวลาเอาไปลวกหรือมาทำลาบ มันจะเละน้ำไปนิดหน่อยนะคะ แล้วก็ใส่เกลือไปหน่อย ใส่น้ำเปิ้ลน้ำส้มแอปเปิ้ลไปนิดนึงนะคะ หนึ่งช้อนชา เพื่อจะดับกลิ่นคาวปลา พอน้ำเดือดเอาปลาลงอย่าคนนะคะ ไปสักพักใหญ่แล้วเดี๋ยวค่อยกลับนะคะ อย่าเพิ่งคนตอนนี้นะคะ เดี๋ยวมันจะคาวสักประมาณสามนาทีค่ะกลับ
ลวกปลาพอสุกนะคะ อย่าให้มันสุกมากนะคะ แล้วเดี๋ยวป้าน้องก็จะเอาใส่ชามออกให้หมดนะคะ ให้เขาแห้ง เพื่อเราจะเอามะนาวราดแล้วคลุกไว้ไม่ให้เขาคาวค่ะแต่เนื้อนะคะ
เอา
น้ำยังไม่เอานะคะ ราดมะนาว ทิ้งไว้ดับกลิ่นคาวค่ะ เม็ดมะนาวเอาออกนะคะ ราดทิ้งไว้ดับทิ้งไว้ดับกลิ่นคาวนะคะ
เอาราด
แล้วก็กลับสักสองนาทีก็กลับข้างค่ะ อย่าคนมากนะคะ เดี๋ยวเนื้อปลาจะเละนะคะ
เอามะนาว
ส้มจี๊ดบีบราดปลาไว้นะคะ เธอเอาพริกกระหอมมาลงนี่ไป เนี่ยมะเขือใส่
เรื่อยนะคะ หั่นฝอยนะคะ จะใส่ลาบนะคะ ล้างก่อนนะคะ
ก็คลุกหอมกับพริกเนี่ยค่ะ ให้เขาเข้า ไอ้โดนน้ำมะนาวนะคะ ก็จะได้หอมคนนะคะ อย่าคนแรงนะคะ ค่อยๆตลบมัน เอ่อคลุกพริกกับหอมทิ้งไว้แล้วก็สักห้านาที แล้วก็เอาปลาลงคลุกคลุกค่อยๆค่ะ ใส่ผักชีฝรั่ง แล้วก็คลุกแล้วก็หยุดไว้เดี๋ยวค่ะ ช้อนโต๊ะก่อนนะคะ แล้วชิม เอ่อการที่น้องป้าน้องจะทำอะไรเนี่ย จะใช้ใช้น้ำปลาเนี่ยลงไปนิดหน่อยนะคลุกคลุกทิ้งไว้แล้วเดี๋ยวค่อยเติมอีกค่ะ ใส่ทีเดียวเค็มมันแก้ไม่ได้นะคะลงนะคะ แล้วค่อยๆคลุกนะคะอ่ะ ค่อยคลุกค่ะ ค่อยๆคลุก ค่อยๆอ่าโอเค ค่อยๆคลุกค่ะ แล้วเดี๋ยวก็ชิมนะคะ ว่ามันได้ที่
วันนี้ป้าน้องมาทำลาบปลานิลนะคะ ป้าน้องตั้งใจจะซื้อมาทำข้าวต้มพรุ่งนี้ แต่ซื้อตัวเขาเกิดแถมสองตัวก็เลยเออทำลาบ แล้วมันอ่อนป้าน้องก็พอจะกินไหวอะค่ะ เพราะทำฟัน มันข้างข้างหน้ามันไม่ได้ข้างๆนะคะ มากินลาบปลานิลกับป้าน้องนะคะ เห็นไหมคะ เนื้อก็ยังเป็นชิ้นอยู่นะคะ ไม่แหลก คือเราต้องค่อยตะล่อมตะล่อมค่ะ อย่าคนนะคะ เนื้อจะได้ไม่แหลก สนใจเข้ามาติดตามใน YouTube ครอบจักรวาลของป้าน้องนะคะ
วันนี้วันเข้าที่เข้าครบสองวันนะคะ แผลป้าน้องก็เกือบหายสนิทแล้วค่ะ ป้าน้องทำลาบปลา ป้าน้องก็จะจะกินลาบปลาค่ะ เขาจะอ่อนหน่อยนะคะ แล้วก็กินกับข้าวนิดเดียวค่ะ กับใบมะกอก